นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกล้องตัวนี้ครับ ติดรถ ตรงนี้สโน เราจะไป ติดกล้องรถนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อ่าสโนได้มาแล้วนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงในการขับรถนะครับ save เรานะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไร เราก็จะได้ สบายใจเพราะเรามีกล้องเดี๋ยวผมจะเอากล้องไปติดรถนะครับกล้องตัวนี้ครับผม ก่อนอื่นทำความสะอาดรถก่อนนะครับ ก่อน นะครับ ที่เราจะเข้าไปในรถนะครับ นิดเดียว ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ นี่ครับ ติด มีตัวนี้อยู่ ให้เราเปิดเข้าไปในรถได้ก็พอ รถไว้ก่อน โอเคครับพอแกะออกมาก็จะมีกล้องมีอะไรเยอะแยะเลยครับมีสาย อย่างนะครับเราก็จะมา เดินสายนะครับ โอเค ไปดูหลังจากเสร็จนะครับ นะครับ เราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม จะมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ แต่ว่าเดินสายมั่วไว้นะครับ <laughs> ไม่ได้เอาไปขายนะ แต่กล้องข้างหลังก็จะเป็นข้างหลังเล็กๆใช่ไหม เราเดินสายลงนี่เลยครับเพราะว่าช่วงนี้สโนว์นะครับก็ต้องระวัง ขอบคุณครับที่รับชมวิดีโอครับบ๊ายบาย